สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วกดติดตามด้วยจ้ะ พามาเบิ่งอีกแล้ว เจอกันอีกคลิปหนึ่งจ้ะ ให้อาหารลูกๆ สวย มานอนใกล้แม่บ่ยอมหนีเลยเนี่ย สวย คนเก่งของแม่นะเนี่ย สวยคนเก่งของแม่ สวยสวย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ว่าแต่แม่มานั่งใกล้แล้วบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย มานั่งแมะเลย แน่นอน จึ๊บ นี่สวย นี่สาวสวยพี่น้องเอ้ย นี่สาวสวย แม่นั่งไม่ได้ มานอนหนุนตักเลย มานอนตักเลย เนี่ย เนี่ย โอ้ย คนเก่งของแม่นะเนี่ย เอ้ย รักแม่เหรอ รักแม่เหรอคะ โอ้ย มุบมิบ มุบมิบ มองหน้า เอ้ย ดูดิ พี่น้องเอ้ย เอ้ย ดู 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 รักแม่มาก เออ จ้า รักแม่มาก ไอ้เจ้าสวย รักแม่มาก เอ้ย เจ้าสวย ไอ้เจ้าสวย เนี่ยเขารัก เอา ยังไม่หันกลับเลย กลับกล้องก่อน เอาตกแล้ว ตกแล้ว เอาตกแล้ว อึ๊บ อึ๊บ ไป นอน จึ๊บ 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 ขนร่วงนะเนี่ย นอน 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 เช้าสวยนอน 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 เนี่ยเขาจะปีนขึ้นมาอย่างนี้ นี่ เขาจะปีนชอบจริงๆเลยชอบหนุนตักแม่ ชอบนอนตักแม่จริงๆ ไป ไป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  ดูพี่ใหญ่กิน ดูพี่ใหญ่กิน ได้เวลาลุกแล้วพี่น้อง โอ้ยสั่งเด้โทรศัพท์นี่จักเป็นจั่งใดบุ มานอนเล่นมาเฟียอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะ นอนบ่ไปไส ตีหมองนี่แฮ่งมักคัก นี่สมจุกคือกันนี่ นี่จ้ะ อุ้ยอุ้ย จามอย่างเงี้ยตลอดเลย ใบเงินไม่รู้เป็นอะไร จักเป็นหยังพ่อพ่อแม่แม่ ใบเฟิร์นนี่จามจั่งซี้ตลอดเลยจ้ะเสียงดังฟีดฟีดฟีดเนี่ย จ้ะ อึบ เนี่ย เนี่ย ใบเฟิร์นก็อยู่ข้างนอก เล่นหยังบ่เนี่ยเนี่ย ถ้าเบิ่งสิตีกันเด้อพี่น้องสิแต่เบิ่งสิตีกัน น่ะน่ะน่ะ ใบเฟิร์นเนี่ยโตจอมพลังเลยเนี่ยใบเฟิร์นเนี่ยเนี่ย ใบเงินใบเฟิร์นอยู่ข้างนอก นี่จ้ะ นี่ ตื่นมาก็ซ่า นี่ มักหลายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปไปเด้อจ้าเด้อ กินแล้วอิ่มแล้วก็ไปนอนฮะ ส้มจุก เอ้ย ไม่ใช่ สีหมอกจะทำน้อง น้องยิ่งตัวเล็กอยู่ หมอก เอ้ยเนาะ แม่บอกว่าอย่าแกล้งน้อง ขอลงคลิปกันนะจ้า เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าเด้อ แล้วก็กดติดตามนำจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า